อืมแหลกขนาดนี้ก็แสดงว่ากูอัดแล้วเอาล่ะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมออสเคเดนะผมกับ เอ็นนะผม เมื่อกี้ผมโดนบูลลี่ ตอนนี้ผม record อยู่ ดูซิมันยังจะกล้าบูลลี่ผมอยู่ไหมเพราะถ้าเกิดบูลลี่
お前はこの西村を。
ทั้งโลกเห็นนะ ผมบอกเลยบูลลี่กูทั้งโลกเห็น ดูดิ ดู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 
タスクアクト。
ดูดิ กูพิมพ์ไว้ล่วงหน้าเลย I'm recording เออ เมาดิ กูอัดไว้อยู่นะเว้ย กูอัดไว้อยู่ ดูภาพมันจะรังแกผมว่ะ อืม
射程距離内に
เอาดิมึง
入ったぜ。
เอาดิแสบ กูยูทูบเบอร์มึงจะรังแกกูอีกไหม ฉันอัดอยู่นะ
スタープラチナ。
นั่นไง นั่นไงท่านผู้ชมดูดิดูดูดูจำหน้ามันไว้ จำหน้ามันไว้ จำหน้ามันไว้ นี่ โคบี้เก้าศูนย์ห้า ดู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 
スタープラチナ。
นี่ ทุกคนจะเห็นว่ามึงรังแกกูแสบ นะ นี่ไงมึง เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย ทีเงี้ยแหละ มึงเอ้ยแม่ง ไอ ในที่สุดพวกมึงก็ว่าง่ายสักที เอาดิ กู record อยู่อะ เอาดิ ใครบูลลี่กู บอกเลยว่า เขาน่าจะ พี วี พี กัน แต่นั้นไม่แน่ ไอ้สิบห้าวายโลเนี่ย โอเค ถอยออกไปละ Epic เพื่อนเขามีแต่ epic อันนี้มึง epic เดี๋ยวผมขอไปถามเขาก่อนว่าอยากจะบาเรตรัชไหม แต่ถ้าเกิดเขากลับมา เอ่อ โอ้ยสัตว์ ย้อยเอ้ยกูนึกว่ามึงไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าวะ หน้าเหมือนตั้งใจอะเนี่ย ใช่ไหม กูอัดไว้อยู่กูอัดไว้อยู่นะ กูอัดไว้อยู่นะ บอกเลย กูอัดไว้อยู่
再び刻み。お前がたった今目撃し、そして触れたもの。
กูอัดไว้อยู่ กูอัดไว้อยู่นี่นี่จำไอ้หน้าไว้จำไอ้หน้าไว้คนเดิมเลยโคบี้โคบี้ศูนย์เก้าห้านะครับผม กูอัดไว้อยู่กูอัดไว้อยู่ทำไมมันไม่ส่งไปวะ Roblox ส่งไปดิ ส่งไปดิ นี่ ที่ผมกด return ทำไมมันไม่ไปวะเออไปละ กูอัดอยู่นะเว้ยกูอัดอยู่นะเว้ย นะผมแต่เหล็กชิบหายเลยเว้ยแม่งเอ้ย นะอัดไว้อยู่นะเว้ยกูอัดไว้อยู่นะเว้ย ใครอยากจะทำอะไรเท่ๆก็ ไปเอ่อ ไปหาเพื่อนนะผมแล้วก็บอกว่าเพื่อนอยากจะแบบว่าบาเลตรัชกับโอลารัช ของโจทาโร่กับดิโอในภาคสามพูดกับคนนี้เลยแล้วก็บอกว่า แบบว่าเออเพื่อน บาเลตรัชมันเท่มากนะคือมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนโจทาโร่กับดิโออะผม นั่นแหละผมคุณเคยเห็นไหมต่อยรัวดวลกันอะโอ้เรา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 
どんな
สิบห้าวายลงอย่าโอเค เมื่อกี้มัน เฮ้ย โอเคกูไม่ไหว Will see you bully me
お前は私を本気で怒って顎ごと取ってやるぜ。
ส่งไปดี Love เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าจำหน้าไว้ ไอโคบี้กับ Love หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์จำหน้าไว้ครับผมจำชื่อเอาไว้ โคบี้ศูนย์ ศูนย์เก้าห้าใช่ไหม ศูนย์เก้าห้านะผม จำชื่อมันเอาไว้เลย จำชื่อมันเอาไว้ นะครับผมจำไอ้สองคนนี้เอาไว้เลย จำหน้าไว้จำโอ๊ยอะไรอีกวะเนี่ย อันนี้มึงใครอีกเนี่ย โอ้ย เอส เอ็ม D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  มึงชื่ออะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรของมึงเนี่ย ส่งไปดีโรบอก ทีทีบุลลี่มีนะ มึงรังแก รังแกคนเดินไม่ได้ไงวะแม่ม ดูนะครับผมคนสมัยนี้เป็นเงี้ยแหละนะ คนสมัยนี้เป็นเงี้ยแหละนะ อ่า นั่นนั่นนั่นโคบี้มันเอาอีกแล้วโคบี้มันเอาอีกแล้วแต่ โอ้ แหลก ผมแนะนำนะผม ถ้าเกิดแบบว่าเจอใคร toxic รายงานแม่มเลยนะ ไม่ต้องเฉยๆนะ รายงานแม่มเลย หรือว่าก็ทำแบบเมื่อกี้ก็ได้ <laughs> แฮปปี้วิ่งสไลด์ yellow เลยนะ แต่ก็น่าจะตายแล้ว ดูก็รู้อะตายหรือเปล่าวะ ใช่ตาย ตาย นี่ครับผม ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละ อ่ะ จำชื่อของคนทั้งหมดเมื่อกี้จำใส่ไว้เลย เพราะมัน toxic นะ toxic นะ รายงานแม่มเลย ไปรายงานด้วยเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ